เข้มคือเราก็ เราเราก็ดีใจที่แบบเอ้ยวันหนึ่งเรามีแฟนคลับที่แบบรักเรามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับคนที่เชียร์อยากให้เราเป็นคู่จริงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
ครับ ดีครับสนุกดีครับก็ก็ตามแรงเชียร์ทุกคนครับก็เป็นคู่จิ้นก็ดีเป็นประสบการณ์ใหม่ๆว่าผมยังไม่เคยแบบ มีคู่จิ้นกับเขา
อืม
นะครับก็ดีครับดีใจครับดีใจครับ
แล้วก็ ตอนถ้าถ้าได้เล่นคู่กันอีกสองคนนี้อยากเล่นบทอะไรคะ
นี่มีมีแล้วครับเขยบ้านไร่ครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับ
อันนี้เล่นคู่กันอยู่
บทอื่นไหมคะ ไม่อยากเล่นบทอื่นอีกไหมคะถ้าเล่น
มุกบอกว่าอยากอยากเล่นบู๊
ตอนไหน
อยากเล่นแบบแนวแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยพูดถ้าทุก
แนวแบบของขลังคาถาอาคมอะไรเงี้ย
เอ้ยอันนี้เข้มชอบมากจะบอกให้ เข้มอะถ้าเรื่องแบบนี้ปุ๊บเข้มเอาเลย น่าน่าจะแบบมาจาก ส่วนลึกในก้นหัวใจเข้ม
ในก้นหัวใจ บึ้ง คำว่าบึ้งค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขยเขยบ้านไร่กับบ่วงวิมาลาถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
เขยประมาณสิบห้ายี่สิบค่ะ เปอร์เซ็นต์ส่วน ส่วนส่วนบ่วงเนี่ย พี่ไม่รู้จริงๆ <laughs> เฮ้ยหนูหนูเป็นน้องเขาอยู่อ่ะเราเป็นน้องเขาหมดเลย
ใช่ แล้วเป็นน้องเขานะหน้าเด็กมากเลยหน้าเด็กมาก
เออน่าเด็กมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบ
เออ
ครับ
พี่ก็ติดเรื่องหนูแล้วก็ มีตอนเนี้ยคำถามเนี้ยมีคนฝากถามมาเยอะมากเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตอบกันได้หรือเปล่า
เหลือสองนาทีนะ
ซื้อของขวัญอะไรให้กันและกันคะ
หมวกค่ะ
ของขวัญวันเกิดอะค่ะ
หมวก
โอ้
แล้วปีปีไหน
ปี
<laughs> ปี
ถ้าของปีนี้มีไหม
ปีนี้คง
มีแต่ไม่บอกครับมีแต่ไม่บอกมีแต่ไม่บอก
โอ้ย
เอาไปนู้นไปแล้วกันนะหมวกกับลิปสติก
โอเคโอเค
ค่ะ
อีกอีกกี่คำถามครับ
เอ่อถ้าโควิดหายแต้มกับมุกอยากไปเที่ยวที่ไหนคะ
ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นอยากไปไหน
ผมอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ครับ
อากาศดี
อยากไปอยากไปเมืองหนาวๆต่างประเทศเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แบบมันจะได้แบบมีแบบมีหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราขอส่งรูปเล่นก่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่อย่างวะฮะ เข้ม เข้มไม่กดอ่ะ กดตัวไหนนะ
เอาละครับ ยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย หนึ่งหนึ่งสองสาม
อยาก
ไม่เป็นครับ คือผมผมจอแจ๊ไม่เป็นผมถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันมันอยากเป็นแฟนก็ก็คงอยากก็คงไปถามเขาว่าเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย
ง่ายเนอะ ไม่คุยเลยเหรอ
<laughs> ผมเออผมผมผมจีบไม่เป็นผมไม่ไม่มีมาดอะมาดเข้าหาผู้หญิงไม่มีครับ ก็เออตรงไปตรงมาคุยกันได้ครับแม่ครับ
เดินเข้าไปตรงไปหาผู้หญิงแล้วพูดว่าเป็นแฟนกันไหม
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราชอบกันสักคนอะไรอย่างเงี้ยเรา ไม่ <laughs> แม่แม่แม่ add ไลน์ผมไว้เดี๋ยวเราคุยกันยาวๆเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง